แบบนี้นะคะเหมาะสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งนะคะเพราะคนที่เห็นโฆษณาจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นไหมมันไปทุกซอกทุกมุมเลยนั่นหมายถึงนะคะมันจะตรงและแม่นยำมากขึ้นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเห็นโฆษณาเราทุกคนรวมกับไม่รวมคืออะไรเอาง่ายๆมันจะขึ้นรวมอยู่แล้วรวมคือการปักหมุดเจาะจงลงพื้นที่ให้โฆษณานำส่งไปเฉพาะพื้นที่ที่เรากำหนดตอนนี้หนูอยู่ที่จังหวัดอะไรลูก
อ๋อ ลำพูน
อ่ะคุณหนูพิมพ์ลำพูนเข้าไปดูสิ มันจะขึ้นมานะคะเทศบาลเมืองลำพูนนะคะ อันนี้คือจุดที่ตั้งใหญ่ๆนะคะใส่เทศบาลไปเลยจึ้งนะคะตอนนี้เท่ากับเรายิงโฆษณาไปหานะคะทุกคนที่อยู่ในเทศบาลจังหวัดอะไรคะ
ลำพูน
ลำพูนเท่านั้นตอนนี้สโคปออกไปนะคะรัศมีตอนนี้กี่กิโลคะ
40 กิโลเมตร
40 กิโลเมตรนะคะคนที่เห็นโฆษณาของเราจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นห่างจากพิกัดออกไป40 กิโลเมตรนั่นหมายถึงเราจะนำส่งโฆษณาไปหาคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เท่านั้นคนที่อยู่นอกพิกัดเขาจะเห็นโฆษณาเราไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะคะตอนนี้นะคะ
อ๋อ
เรายังยืดย่อขยายได้ครูคะหนูไม่เอา40กิโลมันไกลเกินนะคะเราใส่แค่24กิโลได้ไหมได้เราจะใส่17กิโล80กิโลหนูอยากได้50กิโลแต่ว่ามือเนี่ยมือหนูไม่นิ่งหนูทำยังไงคะหนูสามารถพิมพ์ตรงนี้ใส่50แล้วก็กด enter อ่ะลองดูสิ ลองดูถ้าไม่ลองไม่รู้ enter จึ้งเห็นไหมง่ายไหมคะ
ค่ะ
กรณีที่หนูไม่นิ่งแต่หนูอยากได้พิกัดให้มันตรงๆปุ๊บนะคะหนูก็ใส่ไปเลยเท่ากับเรายิงโฆษณาไปหาคนที่อยู่ในพื้นที่ทำแบบนี้เหมาะกับสินค้าที่มีหน้าร้านเปิดผับเปิดบาร์ตลาดนัดโรงเกลือแล้วอยากให้คนในพื้นที่เห็นอยากให้คนในพื้นที่เดินทางมาใช้บริการที่ร้านของเราได้สะดวกเปิดร้านอาหารนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากโปรโมททำให้คนเนี่ยได้รับกระแสนะคะทำให้คนเนี่ยมาใช้บริการโอเคไหมคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังสามารถพิมพ์หมายเลขไปรษณีย์คุณหนูลองพิมพ์ดูสิเลขไปรษณีย์นะและดูด้วยว่าเป็นประเทศอะไรนะคะ โอเคประเทศไทยเนาะเมื่อกี้นะคะครูดูไม่ทันหนู enter ก่อนนะคะไม่เป็นไรเนาะมันลงไปประเทศไทยใช่ใช่มันลงไปประเทศไทยนั่นแหละแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งนะคะเพราะคนที่เห็นโฆษณาจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นไหมมันไปทุกซอกทุกมุมเลยนั่นหมายถึงนะคะมันจะตรงและแม่นยำมากขึ้นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเห็นโฆษณาเราทุกคนโอเคไหมลูก
ขอโทษค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ นะคะเป็นการยิงโฆษณาทำโฆษณาไปหาคนเฉพาะในเขตพื้นที่ที่เรากำหนดเท่านั้นมันง่ายมากๆเลยนะคะ